ครับก็สวัสดีนะพี่เพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้เปิดพระของ FC เนี่ย5ท่านนะครับ ท่านแรกเนี่ยมาจาก FC ขอนแก่นนะครับ FC ขอนแก่นไม่มีองค์ที่ไปได้ครับ ไม่มีองค์ที่ไปได้ เดี๋ยวพาไปดูครับว่าทำไมไม่ใช่เนื้อหาที่ผมเล่นนะครับ ผมจะเทียบเนื้อหาคร่าวๆให้ดูครับ พระชุดนี้คือ ไม่มีเนื้อหาที่ไปต่อได้นะครับ ของ FC จากชลบุรี รูปเหมือน ก็ยังไม่ได้เช่าหาครับองค์นี้นะ ของอันนี้ของ FC อุบลครับอุบล วันนี้เปิดมาเก่าสุดก็คือ FC อุบลครับ เก่าสุดนี่คือ ผมให้ดูหลังนิดนึงครับ ก็องค์ที่ผม ลงประมูลวันนี้นะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดผมมาแจ้งอีกทีหนึ่งแต่ผมให้ดูหลังก่อน นะครับ ถ้าเห็นหลังแบบนี้นะครับหลังแบบนี้คือหลังที่ไหนครับ หลังอินโดจีนครับ หลังแบบนี้คือเนื้อหาของสมเด็จอินโดจีนพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ครับ องค์นี้อันนี้เป็นพิมพ์แบบ แขนกลมนะ เห็นไหมทรงแขนของท่านจะเป็นแขนกลมครับ พระลืมใช้ ต้องแจ้งก่อนครับซุ้มเห็นไหม ซุ้มท่านเนี่ยโยบิดเบี้ยวเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยซุ้มท่านนะครับขึ้นไป ตีโค้งแบบหักอย่างนี้เลยนะแล้วก็อ้อมมาแล้วก็โค้งบิดบิดบิดลงอันนี้คือธรรมชาติขององค์พระครับ พระลืมใช้ครับองค์นี้เดี๋ยวรายละเอียดการประมูลเดี๋ยวผมไปแจ้งอีกทีนึง แล้วก็มาที่องค์นี้ครับ องค์นี้ ของท่านนี้กรุงเทพนะครับมาจาก FC กรุงเทพ ได้องค์หนึ่งนะFC หลายท่านก็น่าจะ เคยเห็นนะครับคนพื้นที่นะหาอยู่นะครับคนพื้นที่ตามหาอยู่ลองดูนะครับ สายโรงงานเยอะมากนะครับอันนี้ สมเด็จวัดสามกออยุธยาครับหลวงพ่อจง นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนี่ย เป็นคน ปลุกเสกนะครับที่วัดสามกอตอนนั้นนี่จะเป็น ในหลวงร.9ครับกับพระราชินีนะครับ เสด็จพระราชดำเนินไป ทอดผ้าพระกฐินนะในปี06โดยรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ส่วนผสมหลักเลยก็คือสมเด็จแตกหักของวัดสามกอและ สมเด็จ บางขุนพรหมกุใหม่นะครับที่ชำรุดแตกหักนะครับ นี่คือประวัติถ้าคนพื้นที่น่าจะรู้ครับคนพื้นที่น่าจะรู้แล้วก็น่าจะ ตามหาอยู่ รุ่นปี06คือให้ดูอะไรครับสะดือครับ คือเวลาเราส่องวัดสามกอปี06เนี่ยพระแท้นะครับพี่ลองดูเนื้อพระแท้นิดนึง ลองดูเนื้อพระแท้นิดนึงครับ เนี่ยครับ พระแท้ปี36ออกที่วัดสามกอครับ มีส่วนผสมของสมเด็จแตกหักบางขุนพรหมปี 2500 นะครับกุใหม่ แล้วก็ปลุกเสกโดย หลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะอยุธยานะครับ วัดสามกอนี่อยู่เสนา นี่ครับตรง เห็นไหมเห็นเหนือมือไหมครับจะเป็น ร่องสะดือนะครับปี06นะ นี่แล้วเนื้อท่านนะโอ้โหองค์นี้ปึ๊กเลยนะครับ ดูครับเนื้อองค์นี้ปึ๊กเลย นะครับ โอ้สวยสวยครับสวยอันนี้ไม่ได้ลงประมูลอันนี้ก็ไว้ให้สายทาง ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อจงนะหลวงพ่อจง ส่วนองค์นี้ไม่ใช่องค์นี้ครับส่วนชุดนี้ของ FC ขอนแก่น ไม่มีองค์ไปได้นะครับพี่เดี๋ยวผมพาไปดูครับพี่ ครับว่าเนื้อหาเนี่ย ยังไม่ใช่แบบที่เล่นนะผมขอไปดูองค์ ประมูลก่อนนะครับพี่ผมขอดูองค์ประมูลก่อน ลองดูนะครับ อันนี้ของ FC อุบลครับของ FC อุบล พระลืมใช้เป็นสมเด็จอินโดจีนครับ พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์2484เหมือนเดิมครับพี่ไปพร้อมกรอบเลทครับ พาราที่ผมเขียนไว้นี่เป็นพาราเริ่ม ผมเขียนอยู่หน้าคลิปนะครับนะ นี่พระลืมใช้ครับ ดูผิว นี่คือสมเด็จอินโดจีนนะครับสมเด็จอินโดจีน แบบนี้ครับ ท่านอื่นเล่นก็ยังไม่ถึงกับแพงมากครับ ยังไม่ถึงกับแพงมาก พันต้นๆนะครับพันต้นๆ ด้านข้างมีการแต่งนะครับ มีการแต่ง เห็นไหมครับ สองฝั่งเลยนะครับ นี่ มีการแต่งข้างนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมครับเพราะว่าพระลืมใช้ครับพระลืมใช้ เนื้อดูง่ายด้วยครับ นี่นะครับ นี่ดูผิวอันนี้ครับองค์ประมูลนะ ส่วนอีกองค์นึงเนี่ยไม่ใช่นะครับพี่ อันนี้เจดีเล็กเจดีโยครับ พระผิดเนื้ออยู่ นะครับพระผิดเนื้อครับ <laughs> เอางี้ผมเอาเจดีเล็กเนี่ยมาเทียบกับปี06โอ้เทียบไม่ได้นะครับเทียบไม่ได้เทียบไม่ได้นะครับ06เก่ากว่า 06เก่ากว่านะพี่อันนี้ไปไม่ได้ครับอันนี้แยกออกนะ คือผ้าผิดเนื้อเนี่ยถ้าส่อง คนก็จะผิดเนื้อตามครับ นึกออกไหมครับเอานิดนึง นะครับจะได้จดจำนะ เนื้อหลอกนะครับเนื้อหลอกนะอย่าหลงนะ โอเคครับ คือจับนี่รู้เลยครับพี่ <laughs> จับนี่รู้เลยครับโอ้รู้เลยรู้เลย ไปที่ได้เช่าก่อนนะพี่ไปที่ได้เช่าก่อนครับ องค์ที่สองนะ องค์ที่สองครับต่อจากองค์ วัดสุทัศน์นะพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ปี2484อินโดจีนนะครับ องค์นี้ครับ สมเด็จวัดสามกอ นะครับสมเด็จวัดสามกออยุธยานะครับ ก็พิธีใหญ่นะพิธีใหญ่ปี06นะครับ ก็ในหลวงนะครับเสด็จ ทอดพระกฐินนะครับ ราคา ทางช่องทางที่เคยทักถามครับพี่ <laughs> FC ที่อยู่อยุธยาครับ ต้องไม่พลาดนะ หลวงพ่อจงนะครับ พระต้องบอกว่าพระคู่ประจำจังหวัดนะช่วงนั้นจะเป็นหลวงพ่อจงนะครับ ใน ละแวกนั้นครับที่ ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงโด่งดังเลย นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ทำพิธีอยู่วัดสามกอก็จริงครับ แต่คนปลุกเสกนี่เป็นหลวงพ่อจงครับ เห็นไหมครับเห็นเนื้อคล้ายแบบ โอ้เหมือนบางขุนพรหมนะพี่ เนื้อนี่บางขุนพรหมเลยนะ พระปี06นะครับ ดูเนื้อสิครับ เนื้อปึ๊กเลย นะครับเนื้อปึ๊กเลยนะองค์นี้นะ เนี่ยครับ นี่ผมให้ดูแบบคือ บางทีนะ สมเด็จต่างวัดนะครับบางทีสมเด็จต่างวัดผมก็เช่าเพราะว่า เนื้อหาที่เป็นพระแท้ ดูง่ายนะครับเนื้อหาที่เป็นพระแท้ดูง่ายไว้ศึกษา นะครับไว้ศึกษา นี่นะครับ คือพระแท้แต่ละวัดเนี่ย ผิวจะแตกต่างกันนะครับผิวจะแตกต่างกัน เนื้อหาก็จะแค่คล้ายนะไม่ใช่เหมือนนะ เนื้อหาจะคล้ายกับ ทางบางขุนพรหมนะครับ โอเคครับ นี่ผมให้ดูเนื้อครับไม่ได้ไปให้ดูตำหนิครับ ดูเนื้อนี่จบแล้ว ดูเนื้อนี่จบแล้วครับ ลมแรงมากครับ สะดือนะบุ๋มลงไปนะครับ ปี06นะนี่ เห็นไหมครับนี่ องค์ที่เป็น มีทำแบบออกมาเรื่อยๆนะพิมพ์นี้นะครับแต่ว่าเนื้อยังใหม่อยู่ นะครับเนื้อยังใหม่ ไม่ใช่พระแบบ ปีลึกอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบไม่ใช่พระปีลึกแบบนี้โอเคนะ FC อยุธยาครับ <laughs> ก็ สอบถามพาราดูครับสอบถามพาราดูพระน่าสะสมนะครับ ถ้ายังอยู่ก็อยู่ที่นี่ครับถ้ายังอยู่ก็อยู่ที่นี่ไว้ให้ FC ได้ชม นะครับ มาที่ อยากให้ดูของ FC ขอนแก่นนะครับผมอยากให้ดู FC ขอนแก่นองค์หนึ่ง ก่อนนะ องค์หนึ่งก่อนองค์หนึ่งก่อน ก็จะไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อย หลายๆท่านเห็นครับ สมเด็จด้านหลังเนี่ย คืออันนี้เนี่ยจะเป็นช่วงแบบการเปลี่ยนแปลงของ ตาธงชาตินะ เนี่ยนะครับก็คือทำเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะก็คือจะมีลักษณะของธงชาติที่เป็นรูปช้างแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นรูปจักร แต่ว่า ทำไมถึงไม่เช่า เพราะว่ายังไม่เจอ เนื้อที่เป็นสาย วัดระฆัง นะครับไม่ใช่เนื้อที่เป็นสายวัดระฆัง ผมส่องให้ดูนะพี่ ผมส่องให้ดูนะ เห็นไหม เห็นผิวเนื้อไหมครับ วัดปราสาทยังดูเก่ากว่า นึกออกไหมครับ ใช่วัดปราสาทยังดูเก่ากว่าครับคือพระเนื้อไม่ได้เก่ามาก นะครับพระเนื้อไม่ได้เก่ามาก อันนี้คือเป็นพระต่างวัดนะครับเป็นพระออกต่างวัด ไม่ใช่วัดระฆังบางขุนพรหมเกียรติชโย แล้วไม่ใช่วัด ที่เป็นวัดพระแก้วอันนี้คือพระ วัดข้างเคียงนะ โอเคนะเนื้อไม่เก่าพี่เนื้อไม่เก่า ดูได้เลยครับเนื้อไม่เก่า ถ้าผมเอาปี84มาของวัดสุทัศน์ปี84มาเทียบนะพี่ แสง เดี๋ยวนะครับ แสงได้อยู่นะ นี่ผมเอาของวัด สุทัศน์นะอินโดจีนปี84นะ2484มาเทียบเคียงนะครับ เห็นไหมครับ พระนี่ ดูไม่เก่าเลย นะครับพระดูไม่เก่าเลย ด้านหลัง เทียบก็ได้ครับด้านหลังเทียบก็ได้แตกต่างกันมากครับ เทียบได้ครับเทียบได้ เนี่ยยุคอินโดจีนจะเป็นหลังลักษณะแบบนี้ อันนี้ ไม่เก่าครับไม่เก่านะ โอเคปล่อยผ่านได้เลย แบบนี้ครับก็คือ7ชั้นของหลวงปู่ทิมแต่เนื้อไม่ใช่ครับเนื้อไม่ใช่ องค์นี้ดูเก่านะบางคนก็เช่าครับแต่ยังไม่ใช่ครับไม่ใช่สายวัดระฆัง แบบนี้ครับ ยังไม่ใช่นะแบบนี้ยังไม่ใช่นะดูดีๆครับพี่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผิดเนื้ออยู่นะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันครับเนื้อดูไม่เก่านะ เห็นไหม เนื้อดูไม่เก่า <laughs> ถ้าเทียบกับองค์นี้นะเอาปี06มาเทียบนะครับ ปี06ยังดูเก่ากว่านะ นึกออกไหมครับ โอเคนะอันนี้พิมพ์ทรงพระประธานครับ เนื้อใหม่นะครับเนื้อใหม่พระประธานเนื้อใหม่ เนื้อไม่เก่านะครับ 30-40 ปีเอง หลวงพ่อเงินยังไม่ใช่ครับยังไม่ชอบนะครับยังไม่ชอบสมเด็จอย่างนี้ก็ยังไม่เก่าครับ แบบนี้ยังไม่เก่าครับ อ่ะ ได้เห็นองค์จริงได้จับได้สัมผัสได้ดูทุกวันก็ดูง่ายครับ แต่ต้องเคยเห็นเคยดูนะครับ โอเค FC ขอนแก่นผมส่งกลับนะยังไปไม่ได้นะครับ แล้วก็อ๋อใช่ขอนแก่นเหมือนกันอันนี้ก็ขอนแก่นเหมือนกันครับ อันนี้ขอนแก่นเหมือนกัน ลองดูนะครับ อันนี้ FC มองเป็น เดี๋ยวนะผมขยับมานิดนึงครับ เผื่อ FC จะมองออกนะ อันนี้คือไม่ใช่วัดระฆังบางขุนพรหมเกศชโยครับไม่ใช่ ผมเอาของ นี่ผมเอาหลวงปู่ลำพูมาเทียบให้นะ กับหลวงตาพันนะ นี่สายบางขุนพรหมนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวส่องนิดนึงครับส่องนิดนึง ปี02อันนี้ปี02นะครับบางขุนพรหม ผมจะส่องเทียบให้ FC ดูนะครับ ความเก่าของปี02ประมาณนี้ แล้วมาของ FC นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วมาหลวงตาพันเห็นไหมครับ คือพระต่างวัดนะครับที่ไม่ใช่สายที่เล่นนะครับ โอเคนะวางก่อนองค์หนึ่ง องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับองค์นี้ก็เหมือนกัน ไม่เข้าสายที่เล่นนะครับ คือพระแท้ต่างวัดนะครับพี่ ผมจะบอกไปอย่างนั้นดีกว่านะครับบอกไปอย่างนั้นดีกว่าอันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ก็เหมือนกัน คือไม่ใช่สายที่เล่นนะครับพี่ โอเคนะอันนี้ส่งกลับนะครับนะ สมเด็จตาแผ่นดินอันนี้ก็ยังครับ ยังผิดเนื้ออยู่ครับผิดเนื้ออยู่ โอเคนะครับ คร่าวๆนะครับวันนี้ ผมได้พระสององค์เอง นะครับองค์ประมูลองค์หนึ่ง แล้วก็องค์นี้องค์หนึ่ง องค์นี้ครับ องค์นี้ ก็ ถือว่า เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ มีมวลสารของสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักนะครับนะ น่าสะสม ครับคำว่าสะสมก็ได้พระเสร็จแล้วนะพี่ สมมุติว่าอย่างวันนี้ผมได้พระองค์นี้มานะครับ ผมก็จะ เขาเรียกว่าอธิษฐานครับพี่อธิษฐานขอนะครับ ก็บอกไปครับชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิด นะครับ แล้วก็บอกให้ท่านนะครับ ปกป้องคุ้มครองนะครับ ปกป้องคุ้มครองให้แบบ เหมือนกับ ที่ทำอยู่นะครับที่ทำอยู่หรือว่าทำอะไรก็ตามให้ แบบเจริญรุ่งเรืองครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆใช่พี่ คือถ้า มีสมเด็จเข้ามานะครับถ้ามีสมเด็จเข้ามาอย่าลืมนะครับพี่อย่าลืม รับรองว่า มี <laughs> มีแบบ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเหมือน มา แล้วแต่ความเชื่อครับแล้วแต่ความเชื่อครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ